นี่เนาะ เอ๊ะ ปอกคือหลุด ปอกหลุด ปอกหลุดบ่ ปลดออกให้ยัง อ๋อ เขาไม่นอนเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวก็ใส่คืน เซาใส่แล้ว อ๋อ คือง่ายๆ คือพลายนกแลนี่ก็เป็นช้างที่มีนิสัยดีครับ ตกมันนี่ ควาญ ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับ ครับผม มาเยี่ยมซุ้มพลายนกแลครับ โอ้ นึกว่าหายตกมันแล้วนะครับนี่ โอ้ คือซุ้มพลายนกแลนี่เป็นบ้านทรงโบราณนะครับนี่ คือง่ายๆ คือมีช้างอยู่ทุกเสานะครับ ดูครับ ทรงโบราณจริงๆ นะครับ โอ้ ก็ช้างกับสุนัขเขาไม่ค่อยถูกกันนะครับ <laughs> เป็นไงครับช่วงนี้พลายนกแล ก็เป็น คือง่ายๆ คือช้างนี่มีความคุ้นเคยกับแม่บ้านนะครับ คือแม่บ้านเป็นคนให้น้ำให้หญ้า ทีนี้นี่เข้าจับหมด จับได้ทุกเชือกเลยนะครับ โอ้ ก็ไหลแรงเหมือนกันนะครับ ครับผม ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นความคุ้นเคยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนี่เข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่ ก็ง่ายๆ คือ เขาอยู่ด้วยกันเป็นสมาชิกเหมือนสมาชิกในครอบครัวนะครับ แต่ตกมันแรงมากเลยนะครับนี่ ก็ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ ให้เขาอยู่คนเดียวดีกว่าครับ เหมือนเขา อันนี้ เนาะ เอ๊ะ ปอกคือหลุด ปอกหลุด ปอกหลุดบ่
อ๋อปลดออก
ปลดออกให้ยัง
ปลดออกให้มันได้นอน
อ๋อเขาไม่นอนเหรอครับ
บ่ฝนตกวันนึง
อ๋อเดี๋ยวก็ใส่คืน
บ่ใส่ดอก
เซาใส่แล้วอ๋อ คือง่ายๆคือพลายนกแลนี่ก็เป็นช้าง ที่มี
ปลดออก
นิสัยดีครับ ตกมันนี่ ควาน
ว่าเจ้าของบ่ได้ไปไสเซาปลูกหญ้า
อ๋อ ครับผม เป็นความคุ้นเคยนะครับ เขาก็ดูไม่สนใจเลยเนาะเขาก็อยู่ของเขา ครับผม ถือว่าดีมากเลยนะครับ ปกตินี่ช้างตกมันนี่ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ตกมันไหลอาบแก้มเลยนะครับ3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนเต็ม ซื้อ
ใครต้องการน้ำมันเอาน้ำมันได้
<laughs> คือ ถ้าต้องการน้ำมันช้างมีบูชา
มี
ก็สอบถามมีเบอร์โทรบอกเบอร์โทรเลย
ฮะ
บอกเบอร์โทรเลย
บอกอันนี้ไว้เลย <laughs>
อ๋อครับผมครับผม คือมีน้ำมันช้าง ไอเขาเรียกว่าถ้าแบบไปปลุกเสก ไป เขาเรียกว่าเป็นยังไงอะ ทำเกี่ยวกับค้าขาย ครับผมคือทำมีให้บริการ มีให้สอบถามได้ครับสอบถามได้เป็นน้ำมันแท้ๆแท้เลยครับนี่ของพลายนกแลนะครับ
แท้เลย
ก็มาสอบถามทางช่องกวยอาเจียงก็ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาติดต่อให้ ครับผม ก็ หวังว่าจะมีน้องไหมครับนี่เชือกนี้นี่
จักแล้ว ภาวนาอยากให้มีอยู่นี่
ครับผมก็ให้โชคดีมันๆเหมือนกันครับ เหมือนจะมีนะผมว่าเหมือนจะติดนะ ทับมากี่เดือนแล้ว
5 6กำลัง6
6 เดือนอ๋อครับผม ก็ต้องลุ้นต่อไป ก็ที่เห็นสายโซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นช้างบ้าน ช้างบ้านครับผมต้อง คือง่ายๆคือเขตชุมชนนะครับต้องเซฟหน่อยนะครับเดี๋ยวเวลาหลุดจะเป็นอันตรายนะครับ เขาแบบเวลาตก คือนี่คือไม่ค่อยแรงแล้วใช่ไหมครับ ปก
ก็คือสีงดแน่คือจะมันไหลลู
ไม่
<laughs> คือจะมันออกแน่อยู่
แต่ดูก็ไม่ค่อยแรงนะครับ ดูเขา
ออกประจำจังสิ
โยกไปโยกมานะครับ
เอาเอา เอา เห็นหมาติดหมานี่ เอาติ
แล้วเวลา เอาน้ำมันทำยังไงครับ <chuckles>
ตรงเอาอยู่นี่ ตรงได้อยู่
คือ ง่ายๆคือต้องขออนุญาตเขาด้วยใช่ครับ
เออ ขออยู่ขออนุญาต
เอาเขาเอาเข้าเอาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
ขอเจ้าของเขาด้วย <laughs> เอา
ใช่ครับต้องขอ คือง่ายๆคือต้องยกด้วยขันห้าเลยเนาะขันห้าขอเขาขอเข้ามาเขาครับ
เอา
โอ้ไหลแรง
อาหาร ติ๊ก
เกือบ <chuckles>
ติ๊ก เรียงหมา เอา
โยน <chuckles> นิ่งมากเลยถือว่าดีมากเลยนะครับ
เอา
โอ้นิ่งมากเลยนะครับ ปลูกหญ้าเสร็จแล้วครับ
ต้องปลูกเมื่อยแล้ว <laughs>
ก็หน้าฝนช่วงนี้ก็
ก็อยากปลูกอีกอยู่นี่
ครับ บ้านนี้ มาอยู่นี่กี่ปีแล้วฮะ
อยู่ปี
มู่เฮาไหม
60 61 61
ครับ
มันต่อกันเด้
ครับ เฮาก็
เกี่ยวเขาเด้
คือเป็นบ้านทรงโบราณเลยนะครับดูดีๆนะครับ จะมีช้างอยู่ทุกเสานะครับลายล้อมครับ โอ้ เวลาคนอื่นมานี่ เขาจะอันนี้ไหม
เจ็บใจอยู่
เฮ็ดไซอ๋อถ้าว่ากับคนในครอบครัวก็ธรรมดา คือง่ายๆคือ ไม่เหมือนเขาเรียกว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆอ๋อ ผมก็ว่านิสัยดีนะครับ ไอ เขากินหญ้าเยอะไหมครับ
เยอะอยู่
กินตลอด
กินตลอด
อ๋อ
กินเยอะอยู่
โยกโยก งาเอ๊ะทำไมงาเข้ากันเร็วแท้ กี่ปีแล้วฮะ งาไหมครับ เข้ากันเร็วไหม
ตัด โอเค
นี่ก็จะไขว้กันแล้วนะครับอีกนิดนึงก็จะไขว้กันแล้ว
ตัดปีนั้นเด้
ครับ
ปีซอยเหลือยซอยตัดอยู่สิ
ครับ
จักปี ฮอด5 ปียัง
ก็ประมาณ
ประมาณนี้แหละเนาะ
เกือบหาแล้วเนาะ
ออกเร็วอยู่เด้
ครับ ก็งาออกเร็วเหมือนกันนะครับ ตัวเขาลดไหม ตัวเขาอะ เหมือนอยู่เดิมๆใช่ไหม
คือมันอ้วนมันบ่
เนาะผมว่าอ้วนนะไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับผมว่าอ้วนเหมือนกันครับ มาทุกครั้งนี่อ้วนตลอดเลย
ปีนี้เขาอ้วน
ครับอ้วนอ้วนแล้วตกนานไหมครับหรือว่าปกติของเขา
นานนานทุกปีแหละเว้นไปงานสร้างอะ
อ๋อคือปกติของเขาคือก็3 เดือนกว่าเกือบ 4 เดือน
3 เดือน 4 เดือน
อ๋อ
แต่ว่าเขาออกของเขาจังซี่แหละแต่ว่ามันก็บ่ค่อยอันตรายดอกย้านแต่เขา
ครับ ยังไงครับ
ย้านมันย้านเขาหมู่
อ๋อ
เขาหมู่มันก็ออกนี่
ครับ
เขาเพื่อนเยอะ
ก็ ถ้า จริงๆแล้วนี่ช้างตกมันนี่เขาไม่มัดอยู่กับเสาบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาจะ ชนเสาหรือจะทำอะไรใส่ แต่ว่าพลายนกแลนี่ นิ่งมากเลยนะครับ ดูครับเฉยๆนิ่งๆโอ้ คือเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดแหละครับ โยกๆอย่างนี้ตลอด โอ้โยกไปโยกมานะครับ ครับผม ก็วันนี้มาแวะมาเยี่ยมพลายนกแลผมคิดว่านึกว่าหายแล้ว เห็นน้องเต๋าบอกว่าหายแล้วหายแล้ว
เขารู้เรื่องหยังเนาะ
<laughs> ครับผม ก็วันนี้เอาความหล่อของพลายนกแลมาฝาก FC แล้วครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ